อ่ะสบายดีพี่น้อง วันนี้มาต่อนกเขาใหญ่ วันนี้มากับอาจารย์อูด
ก็อยู่ใจเนี่ยบัดบัดก็อยู่ใจ
นี่
เข้าไปหามา
อาจารย์อูด อาจารย์อูดก็ถือสองตัวพี่น้อง พดกับบริแซบซ้ำ นี่ก็ถือมาสองตัวคุณแผนกับนกไม้ตัวหนึ่งพี่น้อง ลุ้นน้ำกัน
ไหนก็เยอะ
สิคันบ่
ปัน ห้องจอยอยู่เรื่องต่อใจ
นกไม้ อ่ะลุ้นน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
หรือว่าใจ
ไปขึ้นนกเมียดก่อน
คันคันคัน
ก็ได้ขึ้นเมียนนี่แล้วพี่น้อง นี่ คุณแผนขึ้นนี่ นี่สภาพไม้กันนี่ ต่อยากพี่น้องเอ้ย นกมันบ่จากสูเลย นกปลาบ่จากสูนี่สภาพไม้กัน แค่มีอยู่ หากเป็นนกบ่จากสู อ่ะลุ้นกันพี่น้อง จะเป็นอย่างไร มีนกปลาเข้ามาสู่บ่ อ่ะลุ้นกันพี่น้อง อ่ะสบายดีพี่น้อง งานมาใหม่ๆนะพี่น้องก็ได้ขึ้นนกเรียบร้อยแล้ว นี่ขึ้นอยู่บนนี้ หลังจากไม้บางอย่างนี่นกป่าบ่สู่พี่น้อง บ่สู่อีก คันเป็นโมเป็นโมอยู่พี่น้อง มันคันอยู่แต่ว่า นกเขาโมเป็นโมแล้วมันบ่จักสู่พี่น้อง มันแดด แดดแห้งหลายพี่น้องเลย ฮะ นั่งถ่ายเที่ยงพี่น้องพี่น้องลุ้นนกกัน จะจับขาบ่มันนี่ นกป่า บ่คันบ่ขู่พี่น้อง มีแต่นกต่อเฮ็ด ก็มีอยู่แต่ละบอนก็ดิเป็นนกป่าบ่สู้ ฮะ ย้ายไม้พี่น้องย้ายอีกแล้ว อ่ะพี่น้องเอ้ย นกป่าก็บ่สู้ คันคู่ นกต่อขึ้นใส่บ่มาไกลเลยพี่น้องเอ้ย คุณแพนก็อยู่หั่น พี่ นกป่าก็อยู่ด้านนี้พี่น้อง คู่ใส่กัน เฮาบ่สู้นกในสภาพไม้กันพี่น้อง นกก็หลายอยู่ เขาเป็นยังเป็นหมู่พี่น้อง เขาพุงล่ะเขาโม่ล่ะ บ่สู้ เรียบซ้ายผู้เก่าพี่น้องเอ้ย ซ้ายผู้บันนะสั้นพี่น้อง วันนี้ถือว่าประมาณพี่น้องเอ้ย จานดูดก็ อยู่ด้านนะพุ่นพี่น้องเอ้ย อ่ะ กลับบ้านเลยพี่น้อง กลับไปหาจานดูดก่อน
ต่อคู่ใส่แป๊ดลงทีไปเลย
นี่จานดูดก็มาแล้วไปจะได้ มานบ่มานบ่
มันเป็นนกต่อครับผม
<laughs>
เรื่องเรื่อง
เจอสายเหนียวพี่น้องเอ้ยมานี่
เตียวเตียว นกมันย่ามมัน ตัวเนี่ย
ต่อยากเนาะ อ้าว วันนี้ก็ไม่มีไผได้พ่อโตพี่น้อง
มัน
ถือคนละสองมา
มาแบบมันหายห่วงสิหรอก
นกกระไรอยู่
นกบุรุษนก
เขาบ่เหยียบพี่น้องเอ้ย มันเขาโม่เลย
โอ้โมนี่บ่เอาบุญมาหมูเนาะ
ฮะ สิได้กลับบ้านนะพี่น้อง อ่ากลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้